โอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยยังไม่ตื่นเหรอเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเราต้อง เฮ้ยพี่คำวันเนี้ยเห็นว่าจะมีเพื่อนบ้านอมมาม่ามาใหม่เฮ้ยไม่ใช่เขาเห็นเขาชื่อว่าอมมาม่า
อะไรเหรอ เออเราไปดูข่าวกันก่อนดีกว่าไป ยาว รอถ้าอย่างนั้นเราลองนั่งดูทีวีก่อนไหม
งามงามงาม
วันนี้ก็อยู่กับเราอมมา
โอ้ย
เฮ้ย
ม่า
เฮ้ยไง
ข่าวเขาบอกว่าอมมาม่าจะมาจริงๆด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเหมือนเขาจะมาคืนนี้จริงๆนะเหมือนเขาจะมาวันเนี้ย
เราลองออกไปข้างนอกดิ
เนาะออกข้างนอกไปดูดิ
เขาขนของมาอย่าง
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องไปบอกพี่หวานก่อนเรื่องนี้เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
โอ้ยเรา คน เข้าบ้าน
ใครเนี่ย
สวัสดีครับผมอมมาม่าครับผมย้ายมาใหม่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย คนเป็นคนที่ ย้ายมาหมู่บ้านนี้ใหม่ปะครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเฮ้ยอมมาม่า
อ๋ออมมาม่า
ไปเร็วเร็วเร็ว เอาไป
เฮ้ยหวานหวานหวาน
เอากระเป๋าเข้าของแล้วไป
อะไรอะไรอะไร
ไปเตรียมของไป
อมมาม่ามา
มีเพื่อนบ้านใหม่อ่ะ
เฮ้ย เออเพื่อนบ้านใหม่อ่ะ
ขอเบอร์หน่อยครับขอเบอร์หน่อยครับดูดิ
หวาน
ขอเบอร์หน่อยครับ
เนี่ย โอ้ผมไม่
โอ้ฉันไม่ให้เบอร์หรอก
ได้ครับเบอร์ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับโอเคครับโอเคครับ
โอ้โหทำไม ผมเบอร์099ครับแค่นี้
โอเคครับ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 โอเคเมมเบอร์ไว้เลยครับ
ของฉัน 0878961
เฮ้ย เอาไหนบอกว่าไม่บอกนะ
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยเราต้องเฮ้ยเราโทรหาเฮ้ยเดี๋ยวเราโทรหาแม่ก่อนดีกว่าว่ามี เออ สวัสดีครับแม่ อ๋อ
สวัสดีแม่
อ๋อโอเคครับแม่
โอ้แม่ วันนี้หนูคงกลับไปไม่ได้นะหนูต้อง
วันนี้มีเพื่อนใหม่มาด้วยอ่ะ
อยู่ที่เมืองก่อน
ตอนนี้มีเพื่อนใหม่มาด้วยนะครับแม่โอ้เหรอลูก เฮ้ยไม่ใช่ นั่นมันไม่ใช่เสียงแม่หรอกเฮ้ย
โอ้ครับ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  อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเอาแม่วางสายไปแล้วอ่ะสงสัยแม่
วันนี้มีเพื่อนใหม่มาด้วยผมตกน้ำอ่ะช่วย
โอเค
ต้อง
ด้วย
ค่ะแม่
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคแม่
ค่ะ
เราปรับก่อนได้ไหมตกน้ำ
กอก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 
เนี่ยฉัน
เออ
ทุกคนช่วยด้วย
เฮ้ย
ปรับก่อน
เฮ้ย
แต่อันดับแรกเราต้องไปดูวิวจากบนนี้อมมาม่าอมมาม่าอย่าไป
เฮ้ยโอมาม่าคุณ เพิ่งขึ้นรถไฟมาใช่ไหมครับเนี่ย
อมมาม่าเราขึ้นมาบนนี้มาขึ้นมาบนนี้
เพิ่งขึ้นรถไฟมาใช่ไหมครับเนี่ยโอมาม่า
โอ้ผมตกอ่ะอมมาม่า
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวค่อยไปสวนสนุกกับเราเนาะ
ครับ โอ้อมมาม่าขึ้นมาบนนี้เลยอมมาม่าขึ้นมาแล้ว
ไหนอ่ะนี่บ้านเราเองนะโอมาม่า
นี่ก็คือจุดชมวิว
อุ๊ย
โอ้
โห
เมืองสวยมากเลยอ่ะโอ้โห
บ้านน้องปันเนี่ยสวยจังเลยนะ
ที่จริงเป็นของชาวประมง
ใช
โห่
ที่จริงเป็นของหวานนะ
มีเกาะด้วยขอยืมหน่อยได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้
ทุกคนเอามาม่ามาหน่อยอ่ะเอาพาเขา
ทัวร์
ตัว
ไปไหนดีอ่ะ
เมืองหน่อย
เมือง
เฮ้ย
นู่นสะพานนู้นดีกว่าค่ะ
นี่ลง ทุกคนเราต้องบอกชื่อกันก่อนว่าเราชื่ออะไรกันบ้าง
โหนี่
ชื่อคามครับ
ว่าแล้วทำไมทำบ้านเสร็จวะ
ฉันชื่อน้องหวานนะ
เราชื่อปันสายโมโนหนึ่งนะ
แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
เราชื่อโอมาม่า
อมมาม่าโอฉายาเขาเอง
อ๋อโอมาม่า
อ๋อเห็นว่าชื่อจริงๆของเขาเนี่ยเขาก็คือนางเคนใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะพาทัวร์เมืองเอง จะบอกไว้นะว่าเมืองพวกเราใหญ่สุดๆ
เพื่อนเพื่อน
แต่คนเงียบสุด
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
เราพาอมมาม่าไปดูสะพานนั้นไหม
ไปทัวร์เมือง ฮะอะไรนะ
สะพานนั้นอ่ะเราพาอมมาม่าไปดูสะพานนั้นไหม
นี่
สะพานตรงนั้นอ่ะสะพานนั้น
โอมาม่า ไปดูสะพานไหม
ไปไหมไปไหม
ไปทางไหนอะครับ
บนนู้นนะครับบนนู้นนะครับ
อ๋อ บนนู้นบนนู้น
ผมอยากไปอะผมไปทางไหนอะ
เราก็ต้อง
โอเคครับถ้าอย่างนั้นไปนั่งเรือของนาง
ไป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  นี่ไงนี่ไงโอมาม่า
แป๊บนึงแป๊บนึงท่านจะ
นี่ไง
เดี๋ยว
เออ
โอ้ยไปเลยไปเลย
เฮ้ยไปเล ยยู ไปเล
โอเค
ย
ทุกคนเราปรับเป็นโหมดครีเอทีฟก่อน
ไปเลยเฮ้ยนี่ไงโอมาม่า
นี่ถึงแล้ว มาเร็วมาเร็ว
โอมาม่าเฮ้ยเฮ้ย เย้
นี่อมมาม่า
ไงโอมาม่าถึงแล้วโอมา
เย
นี่
่
ม่า
เราขึ้นไปดูขึ้นไปดูลองขึ้น
ขึ้น
เฮ้ย
ไปดู
ไปดูเอาขึ้น
มาทางนี้ก่อนทุกคนมาทางนี้ก่อน
ไปเร็ว
ไม่พาอมมาม่ามาดูสะพานก่อนสิหรือนัดกับอมมาม่าแล้วมาเร็วมาเร็วอมมาม่า
นี่ไง โอมาม่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ย
อมมาม่า
เอ็งต้องมาเจอตั้งแต่6 โมงเช้านะ โอมาม่า
โอเคอมมาม่าเนี่ยสะพานเราสวยเปล่า
นี่สะพานสวยไหม
สวยมากเลยอะ
นี่เอาไว้ สะพานตรงเนี้ยเอาไว้แบบว่า ตกปลาก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะตกปลาต้องแบบว่ากระโดดลงไป
เฮ้ย เฮ้ยโอมาม่า
สะพานนายใหญ่จัง
โอมาม่านายมีโทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะนายมีโทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะ
มันแน่อยู่แล้วพวกเราอยู่ที่นี่มาเป็นปีแล้วจ้า ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ฉันรุ่ น BF
รุ่น Oppo
โอ้โหไม่ใช่
ฉัน
ไม่ใช่ไอ
รุ่นชาลามันโน
เอ้ย
เพื่อนดูดิฉันมาเล่นแบบนี้ทุกวันเลยเพื่อน
ฉันไอโฟน
โหไอโฟเลยเหรอโห
โอ้ไอโฟน
ถ้างั้นเรากลับเรือของเรากันป้านั่นน่ะเรือของเรา
โอมาม่าทำไมนายรวยจัง
แล้ว
ไม่ต้องกลัวเรากระโดดไปเลย
อ๋อเธอรวยใช่ไหมเสียพ่อเธอส่งมาใช่ไหมล่ะ
เฮ้ ย โอมาม่าลงมาเร็ว มาเร็วมาเร็วโอมาม่า โอมาม่า
ลงไปเลยตุก ลงมาเร็วลงมาเร็ว
เออ
เฮ้ยดีนะลงน้ำอ่ะ แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
เฮ้ย บายไปเลยไปเลยยู แฮร์รี่คอยเย่ เย่
มาม่า
มานะครับจบไปแล้วโอมาม่านะครับ
EP แรกก็เป็นประมาณนี้ที่อมมาม่าเพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ที่หมู่บ้านของเรา
EP แรกก็ ใช่
เราไปกินบ้านเขากันดีกว่า
EP 2 ก็
EP 2ก็อาจจะมาเร็วๆนี้นะครับ
อาจจะมาเร็วๆนะคร
สำหรับวันันี้ก็สวัสดีครับ
บ บาย
บายบา
ค่อยรอดูต่อนะ
ย
บาย